ช่วงวันละหะดีษ รายงานจากอบีซาลาบะห์อันคุชนี โยซูม บุตรของนาชีดรอฎิยัลลอฮุอันฮู โดยรายงานมาจากท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดบทบัญญัติบังคับต่างๆเอาไว้แล้ว พวกเจ้าจงอย่าทำให้มันสูญหายไป และได้ทรงกำหนดขอบเขตต่างๆเอาไว้ พวกเจ้าจงอย่าล่วงละเมิด และพระองค์ทรงห้ามสิ่งต่างๆเอาไว้แล้ว พวกเจ้าจงอย่าละเมิด และพระองค์ทรงงดกล่าวถึงสิ่งต่างๆ ก็เพื่อความเมตตาแก่พวกเจ้า โดยมิทรงหลงลืมแต่ประการใด ดังนั้นพวกเจ้าจงอย่าสืบเสาะถึงสิ่งเหล่านั้นเลย